อาตมาครูบาเฮง นะอยู่ที่ นะภูฟ้าผาธรรม ตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ช่วงนี้มีไฟป่ามากเหลือเกิน อาตมาก็จะตายอยู่แล้ว เพราะ พิษ ควันไฟ หรือ ฝุ่น PM 2.5 ทำไม ท่านผู้ว่า เจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐ จึงไม่สามารถ แก้ไข ปัญหาเรื่องไฟป่าได้ ถ้าใครแก้ไขปัญหาไม่ได้ ก็ควรจะพิจารณาตนเอง ควรจะนำเอาคนเก่ง เช่น ผู้ว่าหมูป่า มาแก้ไขปัญหา ไฟป่านี้ ก็น่าจะดี แต่เอาเถอะ ตอนนี้ก็ยังแก้ไขปัญหา ไฟป่าไม่ได้ อาตมา ก็ต้องพึ่งตนเอง พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า อัตตาหิอัตโนนาโถ ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน อย่ากันนั้นเลย ตอนนี้อาตมาก็ขอพึ่ง น้ำฉี่ เป็น สรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ น้ำฉี่สรณังคัจฉามิ ตติยัมปิ น้ำฉี่สรณังคัจฉามิ ขอดื่มน้ำฉี่นะ เพื่อ ป้องกันโรคก่อน สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้เราก็ต้องทำเอง อาตมาขอเลือกน้ำฉี่เป็นที่พึ่ง พระพุทธเจ้า ทรง สอนให้ นักบวช พระภิกษุสงฆ์ สามารถดื่มน้ำฉี่ เป็น ยารักษาโรคได้ เพราะฉะนั้น กันไว้ดีกว่าแก้ ถ้าแย่แล้วจะแก้ไม่ทัน ดื่มน้ำฉี่ ป้องกันโรคอโรคยะปรมาลาภา ความไม่มีโรค เป็นลาภอันประเสริฐ ขออนุโมทนา สาธุ สาธุ สาธุ